เอาละครับ สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านครับ วันนี้ปามาทำแหนมนะครับ แหนมแบบทำง่ายๆนะครับ โดยมีผงทำแหนมตราโลโบนะครับนี่ผงทำแหนมสำเร็จรูปประมาณเจ็ดสิบกรัมนะครับหนึ่ง หนึ่งถุงนี่นะ นี่ครับใจหมู เป็นส่วนสะโพกนะครับ หมูที่แบบบติดมันนะ ประมาณครึ่งกิโล ส่วนหนังหมู อ่า ประมาณสองร้อยห้าสิบกรัม หรือว่าประมาณสามบาทสามสิบบาทแล้วแต่ครับ เอาหนังหมูมาต้ม ต้มให้แบบอ่าเปื่อยๆแล้วก็ มาหั่นไว้เป็นเส้น เอาตามใจชอบเลยนะครับ หนังหมูเนี่ยสิ่งที่ต้องเตรียมนะครับ แล้วก็มี พริกขี้หนูสวนนะครับ นี่ชอบหลายๆก็ใส่หลายๆนะครับ ส่วนนี้ก็จะเป็นกระเทียมนะครับ กระเทียมซับกระเทียมโขลกก็ได้ครับ ประมาณสามช้อนโต๊ะนะครับ นี่ ใส่กระเทียมไปนะครับ ส่วนวิธีทำก็จะอยู่ข้างหลังนี่นะครับทำง่ายๆนะครับ นี่ ก็จะบอกหมดเลยครับ บอกสูตรบอกเนี่ยครับ สิ่งที่ต้องเตรียมต้องใจนะครับ ถ้าเป็นแหนมปีกไก่ซี่โครงหรือว่า แดดเดียวนะครับ ใจได้หมดเลยครับ วิธีทำอยู่ข้างหลังนะครับ แต่วันนี้ผมจะมาทำแหนมแบบ อ่าแหนมหมูง่ายๆเนี่ยครับ อย่างที่เขากินกันทุกวันนี่แหละ แต่หมูเนี่ยครับ แนะนำให้ บดหรือซับให้ละเอียดนะครับ ได้เป็นก้อนมาซับล้างน้ำซับให้แห้ง แล้วมาบด ตอนนี้อันนี้ผมเอาไปแช่แข็งมาแล้วนะ ต้องเอาไปแช่แข็งนะครับ เพื่อให้ ว่าถ้ามีพยาธิหรือไข่พยาธิอยู่ข้างในเนี่ย มันจะได้แตกหรือว่าจะได้ตายไปนะครับ ตอนนี้คือผมเข้าเครื่องเรียบร้อยแล้วผม บดจนละเอียด ตอนนี้ผมเอาไปแช่มาแล้วนะครับ ดูครับแข็งแข็งเนี่ย เป็นน้ำแข็งอ่ะเนี่ยครับ เริ่มละลายแล้วเนี่ยครับ แข็งมากเลย เนี่ย ผมเอาออกจากช่องฟิตมาเรียบร้อยแล้วครับ ต้องเอาไปแช่ให้แข็งก่อนนะครับ ย่ำต้องเอาไปแช่ให้แข็ง เพื่อว่าถ้ามีไข่พยาธิกับไข่พยาธิมันจะแตก ถ้ามีพยงพยาธิอย่างอาจจะตาย แต่ว่า ผมเอาเข้าเครื่องปั้นเนี่ยซับจนละเอียดเลยครับ ละเอียดยิบเลยครับ นี่โอเค ไปเดี๋ยวเราลงมือทำกันเลยนะครับ ง่ายๆครับ เนี่ยสิ่งที่ต้องเตรียมมีแค่นี้เองครับ มีอ่า หมูสะโพกเนาะ ครึ่งกิโล หนังหมูประมาณสองร้อยห้าสิบกรัม ประมาณสามบาทสามสิบบาทได้อ่า แล้วก็พริกขี้หนูสวนกระเทียมและผงทำแหนมโลโบหนึ่งซองนะครับ อันนี้หนึ่งซองวิธีทำอยู่ข้างหลังหมดเด้อไปลงมือเลยครับ มาเตรียมเลยครับท่านผู้ชม แกะผงทำแหนมออกมาครับ จะมีถุงอยู่ข้างในอีกหนึ่งจั้น อ๋อนี่นี่นี่เดี๋ยวนะ นี่ครับ จะมีผงทำแหนม นี่ อันนี้เป็นเกลือแหนมนะครับไม่ใช่ผง อันนี้นะไม่ใช่เป็นผงกันชื้นนะ เป็นเกลือแหนม อันนี้เป็นผงทำแหนมนะครับ มีอยู่ในถุงนี้ครับ ใส่ลงไปเลยครับ หมด หมดซองเลย อือหือ เนี่ยครับ แล้วก็ เกลือแหนมอยู่ในซองนะครับ ใส่ลงไปเลยครับ ปริมาณตีเปิ่นตวงมาให้เรียบร้อย ครับ โอเค ก็ตามด้วยกระเทียมนะครับคลุกเข้าให้เข้ากันเลยเดี๋ยว นี่ครับต้องใส่ ถุงมือขยำถึงจะ เข้ากันดีโอ้โหเนี่ยครับบางชิ้นยังแข็งอยู่เลยครับเนี่ย แข็งเป็นตีเป็นตีเลยเนี่ย เนี่ยครับผมเอาออกมาได้สักพักใหญ่ๆอือหือเย็นเจี๊ยบเลยนี่ครับต้องคลุกเข้าให้มันเข้ากันเลยนะครับ คลุกเข้าให้เข้ากันดีๆเลยเดี๋ยวผมจะขอเวลาคลุกเข้าก่อนนะครับ เอาจนแบบว่าเข้าพริกเข้าเกลือกันเลยนะครับนี่ ขยำขยำส่วนหนังกับไอ้พริกเดี๋ยวผมใส่ทีหลัง ตอนนี้คลุกผงทำแหนมกับ กระเทียมให้เข้ากันเลย โอ้โหหอมมากกระเทียมยิ่งใส่เยอะก็ยิ่งหอมครับ อ่ะเดี๋ยวใช้เวลาคลุกเข้าแป๊บหนึ่งนะครับ นี่ครับท่านผู้ชมแบบเข้ากันจนเหนียวแบบสุดยอดละ มาหนังหมูครับใส่ลงไปเลย วันนี้ผมจะเน้น หนังเยอะๆยิ่งหนังเยอะยิ่งอร่อยนะครับโอ้โหตก ไปขยำต่อครับ ขยำให้หนังให้นี่เข้ากัน ดูครับ ความมันๆของหนังหมูมา สวยงามมาก นะไปเดี๋ยวคลุกเข้าสักพักหนึ่งครับให้มันเข้าเข้ากันไปเลย นี่ ขยำขยำครับเอาจนแบบเข้าพริกเข้าเกลือกันดีเลยนะครับนี่ นี่ท่านผู้ชม ผมเปลี่ยนกระบังใหญ่ครับดูครับคลุกเข้าให้เข้ากันแล้วครับ ดู ตามด้วยครับเข้ากันดีแล้ว ขี้หนูสวนแล้วครับใส่ลงไปเลยครับ ให้มันเข้ากันเลย นี่ครับ คลุกเคล้าให้เข้ากันอีกที ป๊าดโถดูครับ เอออันนี้กินมาแล้วนะครับหอมหอมเนี่ยกินมาแล้ว หอมมากเลย ดูครับต้องใส่ถุงมือนะครับขยำขยำกันเข้าไป นะ นี่ ได้คลุกเข้าเข้ากันครับเดี๋ยวหาภาชนะมาใส่ครับ เอาละครับมาเรียบร้อยแล้วครับท่านผู้ชม นี่ถึงวิธีการเก็บบรรจุเฮานะครับ นี่เอาใส่กล่องไว้ก็ได้ถ้าใครถนัดใส่ถุงไว้ก็ มัดจ็อกใส่ถุงไว้พอดีค้ำพอดีมือก็ได้ แต่นี่ผมทำกินเองในบ้านเนาะมา ผมก็บรรจุเก็บใส่กล่องไว้ครับ นี่ครับ ใส่ไว้ในกล่อง ดูครับ สีเปลี่ยนละ หน้าตาน่ากินมาก ดู แหนมหมู ทำกินเองง่ายๆครับ นี่ครับ เกลี่ยเกลี่ยเกลี่ยกระจายให้เข้ากัน อือหือเหนียวครับเหนียวมากๆครับอันนี้คือสูตรนี่คือเข้ากันละ อืม สุดยอดโอเคบาย นี่ครับ เป็นอันเสร็จเรียบร้อยครับแหนมหมูของเขานะครับนี่ใส่กล่องบรรจุไว้เลยครับเก็บไว้เลย ไว้อุณหภูมิห้องปกตินี่นะครับประมาณยี่สิบสี่ชั่วโมงเดี๋ยวก็กินได้แล้วครับ หลังจากนั้นแล้วปุ๊บเอาเก็บใส่ไว้ในตู้เย็นได้ประมาณหนึ่งสัปดาห์ครับ นี่หนังอ่า ใส่หนังหนักๆนี่เหมาะนะครับ ประมาณยี่สิบสี่ชั่วโมงครับเดี๋ยวมาเทสกันนะครับได้ยี่สิบสี่ชั่วโมงเดี๋ยวมาชิมให้พอนะครับ รอติดตามนะครับ เปลี่ยนกล่องใหม่ดีกว่าครับกล่องนี้มันใหญ่เกิน แต่แรกกลัวบปอ อืม นี่ครับใส่กล่องกลมๆนี่ไว้ครับพอดีเลย อ่าโอเคเป๊ะๆไปครับ โอเค เรียบร้อย นี่ครับอือใส่กล่องนี่พอดีนะฮะครับกล่องนี่อือ กี่ร้อยนี่ขายนี่สุดยอดเลยนี่ ดูครับอ่ะหน้าตาน่ากินขนาดไปนี่เก็บไว้ โอเคเดี๋ยวคอยติดตามนะครับนี่ก็มาจิ้มมือพอครับ โอ้โหนี่ครับท่านผู้ชมหลังจากที่ว่าเราทำแหนมไปเก็บไว้ ยี่สิบสี่ชั่วโมงผ่านไปดูครับดูหน้าตาสีสัน ดูครับ เนื้ออมชมพูนิดๆนี่ครับอืมอันนี้ได้ตีแล้วนะครับโอ้กลิ่นหอมมากเลยครับกินได้ละอันนี้นะ ไปเดี๋ยวผมจะลอง นี่ครับอือหือ โอ้โหครับดูทั้งพริกทั้ง นี่ครับ อืมมาเดี๋ยวลองชิมดูครับความเปรี้ยวได้ไหม แต่น่าจะได้แล้วนะเพราะว่า ยี่สิบสี่ชั่วโมงแล้วครับหนึ่งคืน หลังจากที่ทำไว้ อือหือดูครับดูเนื้อ นี่ครับทำกินเองง่ายๆครับเดี๋ยวผมจะลองชิมดูครับ มาครับท่านผู้ชมดูครับโอ้โหดูแหนมอือหือ อืม โอ้กลิ่นหอมมาก ดูครับ ลองชิมดู โอ้โห นี่ครับมีพริกแทรกนิดนึง ชิมดูครับโอ้สมาร์ท <laughs> อืม ความเปรี้ยวได้เลย <coughs> พริกนี่กำลังดีแก้นพริก อืมเหมาะครับอืม ความเปรี้ยวได้ดีเลยอ่ะ อันนี้ปลอดภัยหายห่วงครับเพราะว่าหมูที่ผมซับแล้วเนี่ย ผมไปแจ่ในช่องฟิตเอาจนแบบแข็งตัวเลย ถ้ามีไข่พยาธิหรือพยาธินี่เรียบร้อยตายหมดไข่พยาธิทนความเย็นมาได้ครับ ไข่แตกหมดเลย มีพยาธิก็ โดนเย็นจัดอีเรียบร้อยเนี่ยครับอืมเราสามารถกินจะอีก็ได้นะอืมถ้าไข่ แบบลวก กินดิบแบบนี้ก็ เอาไปกินเอาคั่วใส่ไข่ หรือว่าเอาคั่วแบบธรรมดานี่ก็ได้ครับ อืมดูครับน่ากินครับ หนังกรึบๆเลย วันนี้ผมเน้นหนังโอ้ อืมพริกเผ็ดเหี่ยวละ ว้า ครับ อืมหนังเน้นๆ อืม อืมใช่ได้ครับได้ตีเลย วันเดียว หลังจากนี้เดี๋ยวเราก็ เก็บใส่ในตู้เย็นไว้นะครับ เก็บไว้ในตู้เย็นได้เลย ใครอยากกินคั่วกินอย่างก็ เอามาคั่วใส่ไข่หรือว่าเอาคั่วธรรมดาก็โอเคนะครับอืม อืมดูครับ เจอพริกเม็ดใหญ่ๆ อืม โอ้เหมาะดึงๆดีขนาดดูครับ โอ้โห อืมกำยาฮักเจือเหมาะอืม อืมคืนขนาด พริกสด ดูครับทำกินเองที่บ้านครับ อือหือ ลูกโดด เม็ดใหญ่ๆ โอ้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  นี่นี่นี่โฟกัสนี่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  อืมก็ อืม สุดยอด อืมหนังแน่น อือหือ ส้มเข้าท่าได้ตีเลยครับ อืมโอเคครับ ลองเอาไปทำกันดูนะครับท่านผู้ชมเมนูง่ายๆ ซื้อผงมายังเรียบ ผมแนะนำนะครับ กินได้เลยดูครับ ลองไปเนี่ยไปทำกันพอนะครับทำกินเองที่บ้านง่ายๆเลยครับ วันนี้ ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านที่ติดตามนะครับเดี๋ยวคลิปหน้าเจอกันใหม่นะครับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับ ยอดนะครับลองไปเนี่ยกันพอเด้อครับนี่